ดีทุกคนนะครับ สวัสดี
สวัสดี
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง
3 ขวดร้อยครับผม นี่
ช่อง YouTube 3คนร้อยนะครับวันนี้
ครับผม
เรามาทำอะไรกันอยู่ที่
หาพวกเงินไปกิน KFC ครับผม
โอ้พระเจ้า
ทะเลครับ
นี่
จอร์จ
อุ้ยลบ
มันยอดมาก
ทะเลไปกิน KFC เงิน
นะครับ ตอนนี้อยู่ทะเลนะครับ ก็คือ จะพาทุกคนมาเราได้แม่เหล็กนะ เราได้แม่เหล็กก็คือได้แม่เหล็กมาจาก ลาซาด้า ใช่ไหม
ครับ
2ตัวนะครับ ซื้อมามันรับน้ำหนักได้ประมาณ70กิโลใช่ไหมนิก
ครับใช่ครับ
ครับ ซื้อมา70นะ รับน้ำหนัก70กิโลก็เลยมาจะทดลองอยู่ ทะเลนะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ทุกคนนะว่า มันจะเป็นยังไงว่า เราจะได้อะไรไหมจากทะเลของเราไปลุ้นกันเฮ้ยแต่มีใครวะนะมัน
เฮ้ยใครอ่ะ เฮ้ย
ทำไมมัน
มันเก่าจังเลย
อีกคนใครวะอยากออกกล้องจังอะ
เฮ้ยไม่อยากเอากล้องจังเลย
เฮ้ย มาทำอะไรอะ
เอ้า ถ่ายแล้วไม่บอกกันเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ามาทำอะไรอ่ะ
ถ่ายใหม่เลยเฮ้ย
เฮ้ย
ผมจะพูดนะเนี่ย
ทำอะไรวะ
เฮ้ยใครมาตกปลาแล้วเนี่ย
เขาพูดผมเยอะนะพวกคุณถ่ายใหม่เลย
ไม่
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณดู
ครับผม
นี่ครับ
เนี่ยคนหล่อเห็นไหม
ติดตามกันได้ครับ3คนร้อย 3หนุ่ม3มุมมีแต่คนหน้าตาดีๆ ดูก่อนเดี๋ยว ริมทะเลครับดูริมทะเลนะตัดไปตามมุมนะครับ นี่ สุดลูกหูลูกตาเราก็คือจะมาหา อะไรนะเราจะมาทำอะไรกัน
หาพวกเงินนะครับผม
อะไรนะ
หาเงินครับผม
หาเศษเหล็กครับหาเกลือครับ
ก็คือเรามีแม่เหล็กใช่ไหมมีแม่เหล็กครับมีแม่เหล็กเดี๋ยวไปดูกันนะครับนะ นี่ เจอแล้วนี่ครับทุกคนนะ มันก็คือ แม่เหล็กโอ้โหหน้าโคตร เชี่ยเลย
ได้ไหมพ่อแดงอย่างเลย
มันแดดนะนี่นะครับแม่เหล็กนะ อีกตัวหนึ่งเราจะทดลองแบบ โยนไปหามหาสมบัติดู มันเราซื้อมา2ตัวมันรับน้ำหนักได้ประมาณเท่าไหร่70 กิโลนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
จะให้
มันยอดมาก
เด็กๆ 2คน แล้วก็ผมนี่แหละ นะจะจัดเองนะ ก็คือจะ เอาตรงนี้กันเลย นี่ เอาอีกคนครับยังเป็นลิงอยู่นะ
เป็นลิงกินไก่
เพิ่งออกจากสวนสัตว์ใหม่ๆ
ใช่ครับ
เขาก็เลยแบบ
เฮ้ย จิ๊กเจี๊ยกเอ้ยไม่ใช่คุณว่าผมงี้ได้ไง
จัดเลย
ผมไปเจอรูมามาเลยครับมาเลยครับ
นี่
พร้อมให้บริการครับ
1อัน รับไปครับ
ยังเปียกๆอยู่เลย
ทดสอบฝั่งนี้ดูว่ามันจะได้อะไรไหม เดี๋ยวนะ มา ตรงนี้พอดีเป๊ะเลย
เดี๋ยวนี้ไกลอยู่
แล้วจริงอ่ะ
มาเลย มาตรงนี้ นี่ริมทะเลครับโคตรสวย จัดมาเดี๋ยวจับไว้ให้
ยายแป๊บนึงไอ้จะมัดแต่ว่าเป็นโบครับเผื่อมี
แค่นั้นแหละแค่นั้นพอเดี๋ยวโยนให้มาเดี๋ยวเป็นคนโยนนะ จับไว้มันต้องร่วมด้วยช่วยกันสายออกดีๆ ได้ดิ
มันลงไปแล้วโอ้
เดี๋ยวนะพร้อมยัง
ไม่พร้อมครับคนนะ
เอาถ่ายให้หน่อย พร้อมโยนแล้ว
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ติดอะไรวะ มันติดอ่ะเดี๋ยวนะ
ประมาณนี้ มาแล้วจังหวะนี้ ดึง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 
เฮ้ยมันลึกไหมอ่ะ
รูลึก
ไม่ได้ลึก
รูลึกลึกยังไงไม่รู้
ไม่ได้ละเกลือ
สมทะเลเป็นเกลือ
เรือทั้ง
คือฝั่งนี้ มันไม่รู้นะมันไม่รู้อาจจะเป็นหินหรืออะไรเยอะผมก็ไม่รู้นะแต่มาลองฝั่งที่มัน ไม่ลึกมากนะฝั่งนี้ก็มันติดชายหาดหรือมันอะไรมันก็อาจจะได้อยู่นะ คอยดูเอานี้จับ
เอาง่ายๆชายหาดขยะเยอะ
เห็นไหม เห็นนะทุกคนนะ ตามมาตามมา เอาตรงไหนตรงนี้ได้ไหมยืนตรงนี้ มันจะได้ไหม เฮ้ยลอง
เนี่ยตรงนี้เลย
เออน่าจะได้น่าจะได้ เดี๋ยวลอง
แรง
ดูทุกคน นี่นะนี่นะ
หาก่อนว่าปลายเชือกอยู่ไหน
เฮ้ย
เจอแล้วปลายเชือก
มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์ได้ นี่เหยียบตรงนี้พอดีนี่มุมนะ น่าจะได้น่าจะได้มุม
ข้ามไปเอาคนนิกกี้
อะไรครับนิกกี้โยน
ไปแล้ว
โอ้โหนิกกี้คุณมาใกล้ไปไหม
แล้ว โอ้โห
เฮ้ยใกล้อาจจะได้ของดีก็ได้
สวยจัง
มันอาจจะมีของดีก็ได้นะเพราะว่าน้ำมันพัดมาไงใช่ไหม
เฮ้ยมันมีอะไรตึงๆด้วย พี่พ่อครับมันมีอะไรตึงๆเหมือนมันกำลังดูดเลยนี่ดูดแล้วดูดแล้ว
โดนหินแทง
เฮ้ยมันดูดเหรอ
มันดูดแล้วครับมันดูดมันดูด
ใช่เหรอ
ครับมันดูดแบบตุ๊ดๆไป
ไม่ใช่หิน เบาๆเบาๆเบาๆ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่มันดูด
ลุ้นครับลุ้นทุกคนลุ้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 น
เฮ้ยดูดดูดดูดมันดูดมันดูดเอาหลุดไปแล้ว เอาดูด
ได้ไหม
ไม่มันเชียวดูดเชียวหลุด
ดูทุกคนเราจะได้อะไร อาจจะมีของดีก็ได้นะ
ติดกับหิน
ติดหินติดหิน
ติดหินแล้ว น่าจะซอกหิน เฮ้ยดึงเหมือนเดิมอีกแล้ว
หย่อนเชือกลงไปหย่อนเชือกลงไปใหม่
เดี๋ยว ไปกันไปกัน
เอาติดหินเลยคราวนี้
เดี๋ยว
ติดหินไอ้ลงฝั่งนั้น
แต่เมื่อกี้มันเป็นแบบ แรงดึงดูดเลยแท้
เดี๋ยว
ละ
ดูนักกู้สมบัตินะครับ ว้าวแล้ว
มา
หน่วยผู้กล้า
เป็นไง
ยืนตรงนั้นก็ได้นะไอ้นะ
ลื่นนะ
ไม่ตรงหินตรงนั้นอ่ะ
หินนะ
เออตรงหินตรงที่เราติดเลยอ่ะ
นะครับ
เออลองไปยืนดูดิ
โอเคครับ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมลองดิ
นี่เมื่อกี้มันเป็นดูด
ว้าว
ไม่มีอะไรเหมือนเดิม
มาเลย เดี๋ยวให้พี่ไปก่อน
อ้าว
แบบเชือกติดเออ
ดูมุมนี้ครับทุกคน
ดูผมจะโยนแบบ
โอ้ยระวังโดนแกจับตรงปลายๆตรงนี้มันจะโดน
สรุปไม่รู้จะมาหาอะไรนะ ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้นะ
ไม่ไปอ่ะเออ
เออตรงนั้นก็ได้ได้ ลอง นี่
นี่มีอะไรจริงๆไหม
มีไหมตึงไหมรู้สึกว่าตึงไหม
แป๊บนึงครับ ต้องลองดึงก่อนว่าโอ้เชือกยังพันอยู่เลยโยนลงไป ไม่น่าจะตึง ยังผ่านน้ำสบายสบาย ตึงจริงๆนะพ่อลองจับดูครับพ่อลองจับดูอ้าว
ไหนนะ
ติดแล้ว นั่นนะมันเหมือนตึงตรงซอกหินตรงนั้นนะครับ
ลองดิ นี่ทุกคน
พ่อเห็นไหมซอกหินขาวๆอ่ะ
เฮ้ยเหมือนมันดูดนะมันไม่ใช่ติดนะ
อ้าวดูนิกกี้ครับมันมีเหล็กอยู่ข้างล่างนะ
ใช่ไหม เออเหมือน
ว่า
มันดูดอะไรสักอย่างมา
ใครจะไปทำงานไหม
ใช่เหมือนมันดูดได้ไหมได้ไหม
เฮ้ย
นี
เอ้ยเมื่อกี้มันเหมือนดูด
่ เหมือนดูดนะมันไม่ใช่ติดหินใช่ไหม
เอาไปได้
ครับไม่ใช่
มันเป็นเหมือนมีอะไรดูดเนาะ
ใช่มันเป็นเหมือนอะไรดูดมา
ถ้าติดหินมันจะดึงไม่ขึ้นไอ้มันจะเป็นแบบติดบนๆอ่ะความรู้สึกมันได้เลย
เอ้มันเริ่มดูด
มันเป็น
ถ้าดูด
ใช่มัน
นี่มันจะเป็นเหมือน
ดูแล้วดูแล้ว
ใช่มันเป็นความรู้สึกที่ดูด นี่นะ
โยนโดนใครก็ขอโทษด้วย ผมอาจจะแตกบ้าง
เดี๋ยวนะ เอาพร้อมยัง
ไม่พร้อม เดี๋ยวหาทริคโยนก่อนครับแป๊บนึง
เขาก็คือต้อง
<laughs>
สิ่งที่จะได้ก็คือเฮีย ปลาอะไร
จับดูครับจับดู
ปลาอะไรอยู่ในน้ำ
มันเป็นเหมือน มีอะไรตูดด้านล่าง
ปลาอะไรอยู่ในน้ำ ปลาอะไรอยู่ในน้ำ
ปลาธรรมดานี่แหละครับ
ปลา อะไรที่อยู่นานที่สุด
อืม
ปลาอะไรที่อยู่นานที่สุด
ระวังนะ ผมไม่เกี่ยวนะ
ถามนิกกี้ดูนิกกี้ปลาอะไรอยู่นานที่สุด
ไม่รู้นะครับผม
ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้
หยุดนะครับหยุดนะหยุดนะ มาคุณนิกกี้คุณโยนเลยผมหาแก้
ดูบรรยากาศครับ เราไม่รู้ว่าเอาแม่เหล็กหรืออะไรนะโอ้โหแดด แรงเลยนะ
นี่ผมจะโยนแล้วนะครับผมนี่
นี่
มันจะมี
เดี๋ยวรอนิกกี้
เฮ้ยลองหย่อนลงไปนี้ไหมพ่อ
ว้าวเออลอง ตอนนี้ เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันลึกดิ
มันเป็นรูเล็กๆใช่ไหม
ครับ
รูเล็กๆ
ติดเอาติด
โอ้ยติดคอนะ
เอาเฮ้ยติดเชือกติด
เดี๋ยวนะ มันเป็นรูอ่ะมันเล็กมากเลยอ่ะ ได้ไหม
ไม่ได้เชือกติดตรงนี้เลยยังไง
โอ้ติดดู
โอ้ยังไงได้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
ไม่รู้ค่ะ เอามา
มีทุกคนดูนะ รู้ที่ติดอะไร
ไม่มี
ตามซอก ซอก
ลองตามซอก แค่ลองมันโยนตามซอกดูดิ
เนี่ย
ไม่ เราต้องเปลี่ยนมุมแล้วเนี่ยเพราะ
ไม่มี
นั่นไหม
มุมนี้มันไม่ค่อยได้
เราไปตรงโขดหินตรงนั้น
เราต้องไปขนหินฝั่งนั้นดูนะเนาะ
อย่างแรกเราไปเอารองเท้าแล้วก่อนดี
นู่น
โอ้พระเจ้า
กว่า
เราลองไปฝั่งแล้ว
จอร์จ มันยอดมาก
เนาะ
ครับ
เราลองไปฝั่งนั้นดูว่ามันจะโอเคไหมนะครับทุกคนไปฝั่งนั้นก่อน อันดับแรก ถือรองเท้าอยู่ไหนเอ่ย
รองเท้าอยู่ไหนล่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ไป
คลิปนี้เราอาจจะได้แนะนำให้คนดูรู้จักกับแมลงสาบทะเล
เราอาจจะไม่ได้อะไรนะเราอาจจะรู้จักแมลงสาบทะเลแค่นั้นแหละ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ไป
มันยอดมาก
แมลงสาบพันธุ์นี้กระพือปีกไม่ได้
อะไรนะ
แมลงสาบพันธุ์นี้กระพือปีกไม่ได้แต่ว่ายน้ำได้
นี่คือแมลงสาบของจริง
อันนี้ก็หาดระยองนะครับผมหาดที่ใกล้บ้านผมได้ใกล้บ้านผู้คนที่สุดถ้าเกิดมาเที่ยวอะ แล้วมันก็เป็นหาดที่ น่าเล่นที่สุดด้วยสะอาดมากสะอาดที่สุด
สะอาดมากนะครับทุกคนนะทะเลระยองเรานะสวยนะครับ
เป็นหาดที่ ปลอดขยะครับ
ไม่มีขยะเลย สักชิ้น ถอดรองเท้าถอดรองเท้า นี่ใครไม่มีรองเท้าเรามาหาตามทะเลได้นะถ้าใครไม่มีคู่
จัดเลยจัดเลย
ไปริมทะเลน่าจะเยอะกว่านะตรงนี้ ลองดิ จัดเลยนิกกี้
ผมจะโยนแล้วนะครับผม
โยนแรงๆ เฮ้ยโย ดึงดิ ได้อะไรไหม
ดึงอยู่ครับน่ามั่นใจมากว่าจะได้
โอ้ พี่มัน
โอ้ทุกคน มีสิทธิ์ได้นะมีสิทธิ์ได้
ทะเลเรานี่โสจำไว้นะคนดูทะเลระยองโสโครกเรียกพี่ โอ้โหมาเป็นเรื่องโค้ง
ได้ไหม มีอะไรไหม
ตั้งมันรับเสียมา
เฮ้ยเดี๋ยวลอง ไม่มี
มันเป็นอะไร
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรติด
มันไม่ติดเลยเนาะ เราต้องลงมาตรงนี้ โอ้คลื่นแรงอ่ะ มาเลยมาเลยตรงนี้ จัด
โอ้โห
เอาดิ
ผมเสียว
อ้าว
หัวแตกไม่รู้ด้วยนะ
เปลี่ยน เจอไอโยนครับโอ้โหโอ้โหอย่าโยนเลยแบบนี้
โอ้ยเชือกผมพันอ่ะเชือกผมพันเฉย
เอานิกกี้ จัดเลย ดูนิกกี้โยนนะครับดูนิกกี้โยน มันจะมีอะไรไหม
บรรยากาศดีตกปลาเลย
คลื่นแรงอยู่นะ คลื่นแรงจัดเลย โอ้โห
คลื่นมันแรงปุยมุ้ย
มันไม่เหมือนอะไรเลยเนี่ยเหมือนไม่ได้อะไรเลย
จะมีสักทีที่เราได้ทีอ่ะ เฮ้ยคุณนิกกี้อย่าเหยียบเสื้อผมเสื้ออย่าเหยียบเสื้อผม
เสือก อะไรเสือก เชือก
เฮ้ยมันติดอะไร
ได้ไหม
ผมจะดึงละผมจะดึงละ
เดี๋ยวนะ นิกกี้ดึงเลยนิกกี้ดึงเลย
ไม่มีอะไร
มีอะไรไหม
No way เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มีอะไร
เฮ้ย
อะไรดำ
อะไรอ่ะ
ขอ
ๆอ๋อมาจากเชือก
อ้าว
<laughs> มาดู ของไอซ์ได้ไหม
โอ้โห
สรุปเราไม่ได้เลยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเขาเอาความเกลือมาให้เรา
เยอะเราได้เกลือ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยทำเลยนะ <laughs> เราได้เกลือว่ะ ไหนดูเกลือดิ
ชายคนนี้ได้เกลือจนหลอน
ไม่เล่นเกมก็เกลือได้ครับทุกคนนะ
จะชัดแจ๋วๆเลย
เอาลุย
แป๊บนึงเชือกพัน ว่า
อะไรนะ
ดูของผมบ้างครับ
เดี๋ยวลองของนิกกี้ก่อนนะ นิกกี้จะได้อะไรบ้าง นิกกี้อะไรโยนแรงๆ เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เชือกไปเชือกไป
จะไปเลย
ดึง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 
นี่มันมีอะไรติดอยู่ แต่ก็ไม่ใช่นะครับทุกคน
เฮ้ยรองเท้าผม รองเท้าเกือบไม่อยู่
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
ดู ดูนิกกี้เฮ้ย
เฮ้ย
เขาเจออะไรเอ่ย
เอ้า
อ้าว
ไปแล้ว
อ้าว
มาไวไปไว
อ๋อ
ดูของผม
เดี๋ยวดูของไอซ์ก่อนนะ โชว์ดิโชว์ดิ
อ้าว
เขาสู่สำเร็จ อย่าบอกนะหาย
ไม่หาหรอกครับไม่หาหรอก
เนี่ย โชว์ดิโชว์ดิ
ผมต้องค่อยๆดึงคุณเข้าใจเพราะว่าสมาธิไหมครับ
โชว์โชว์ เราอาจจะได้ของดีก็ได้นะสักวันนะ
พ่อเห็นไหมของเล่นเด็กอะฮะลอยเต็มเลย ว้าวเขา
ว้าวโชว์
มันมาถึงนี่แล้ว
มีอะไรเอ่ย
ผมยังไม่ให้เห็นนะดู
โชว์ครับโชว์โชว์
ทรายฮะ
เฮ้ย
เสียเหลืองตั้งแต่คลิปที่แล้วเกลือจนบ้า โมโหโง่
เกิดการโมโหแล้วเอ้ยนี่
เฮ้ย
เป็นไง
ขอร้องแหละ ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เกลือ
มีการเก็บรองเท้าด้วย
รองเท้าพี่
เดี๋ยวรองเท้าหาย
เฮ้ยนิก
เฮ้ย ตึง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 ดึงดึงดึง
เฮ้ย
เฮ้ย มีอะไรวะ
เกือบล้ม
เฮ้ย ได้อะไรเอ่ย
เอ้าทำไมมันหนักๆอ่ะมันติดหินเหรอเมื่อกี้ หินเป็นเหล็ก
โอ้ หินเป็นเหล็ก นี่ ใช่ไหม นี่คือสิ่งที่เราดึงยากที่สุดเมื่อกี้
ใช่ครับมันแรงมากเลยเออแรงที่สุดในวันนี้ละ
โหดเกินโหดจัดประหลัดบอก
โหดกว่ากางเกงขากางเกงผม ไม่เกลืออีกแล้ว จนปัญญาครับคุณผู้ชม
จนปัญญาทุกคนนะครับวันนี้ก็คือ มันไม่ได้นะใช่ไหมไม่ได้อะไรเลยนะครับก็คือ ตรงทะเลอะไรก็คือเราไม่ติดอะไร
ไม่ติดเลยสักอย่าง
ใช่ไหม เนี่ยได้อะไรไหม
ไม่ได้อะไรครับ นอกจากความเกลือกับทราย
เนี่ยเกลือคนนี้ก็เกลือ
ผมไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยนอกจากเศษหิน
ไม่ได้อะไรสักคนนะครับเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้านะครับนะ เจอกันคลิปหน้าแต่คนนั้นท้อใจสุดๆ
นี่ดู
โอเคนะครับ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบายครับสวัสดีทุกคน
กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กน้อยสองตัว
นะครับผม
บ๊ายบายครับไปแล้ว
ทิ้งมันเลย